มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะสีมาเว้าถึงทางด้านย่าสุภาพนามวงศาค่ะพี่น้อง หลังจากที่เพื่อนได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะพากันถามพี่น้องว่าหมายความว่าจังใดนะคะ แล้วก็พากันเขามากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันรัวๆค่ะพี่น้องนะคะสำหรับย่าสุภาพเพิ่นก็บอกว่าอย่าหลงตัวเองเด้อผู้ใดก็ได้เอา เอฟ ซี แฟนคลับ มีความคิดเห็นว่าจังใดแน่กับคำคำนี้คำว่าอย่าหลงตัวเองเด้อ ผู้ใดก็ได้นะคะคำคำนี้บอกได้เลยนะคะว่าใช้ได้กับทุกคนในโลกใบนี้บ่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องคำคำนี้นี่ คันให้ถามแอดมินแอดมินก็สิ ยกตัวอย่างค่ะพี่น้องอย่าง อ่าหมอลำจังซี่ล่ะอย่างคณะหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันรู้นะคะว่าสำหรับศิลปินที่ก้าวขาเข้ามาอยู่ในวงการหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยส่วนมากแล้ว ต้นทุนชีวิต เอิ้นว่ายากลำบากวันเถาะ นะคะนี่ล่ะหลายคนจังได้ดิ้นรนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อยากสิมา อยู่กับคณะหมอร้องหมอลำเพราะว่าเจ้าของก็มัก มักหมอลำนำจังซี่ไหมคะพี่น้องอยากเป็นหมอลำนำวันเถาะพร้อมกับต้นทุนชีวิตนี่ยากลำบาก มีอยู่ติค่ะพี่น้อง ที่ว่าเป็นคนดังเป็นคนรวยแล้วอยากสิมาร้องเพลง จังซี่แหมนำคณะหมอร้องหมอลำมีอยู่ติแบบนี้เพราะฉะนั้นโดยส่วนมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะคนส่วนมากละที่ได้เข้ามาอยู่ในอ่าหมอร้องหมอลำมาเป็นศิลปินหรือว่ามาเป็นตลกหรือว่ามาเป็น อันตำแหน่งใดก็ตาม อ่าย่าสุภาพเพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะอย่าหลงตัวเองเด้อผู้ใดก็ได้คำคำนี้นี่นะคะก็สิหมายความว่าคนที่ได้เข้ามาเฮ็ดงาน อยู่ไสก็ตามค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องอย่างศิลปินหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าต้นทุนชีวิตของ อ่าแต่ละคนนี่ไม่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะบางคนนี่ก็แบบยากลำบากบางคนก็แบบฐานะแบบปานกลางเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้เข้ามาอยู่กับหมอร้องหมอลำนี่ล่ะนะคะแล้ว ย่าสุภาพที่เพิ่นได้มีการออกมาบอกลักษณะแบบนี้ก็เหมือนประมาณแบบว่า อย่าสะลืมโตเด้อสมมุติว่า มือใดมือหนึ่งดังจังซี่ไหมคะพี่น้องสำหรับหัวหน้าวง เพิ่นกะผลักดันเฮาเต็มที่วันเถาะแล้ว มีมือหนึ่งเฮาดังขึ้นมา เฮาอย่าสะหลงเด้อเฮาอย่าสะหลงเจ้าของเฮาอย่าสะหลงระเริง ว่าเจ้าของดังแล้วเฮ็ดอิหยังก็ได้โดยที่บ่สนคำคนอื่นโดยสิโดยที่บ่แคร์คนอื่นแบบนี้ นะคะแล้วก็อย่าจะลืมว่าเจ้าของดังมาย้อนผู้ใด ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคำคำนี้ของทางด้านย่าสุภาพเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าใช้ได้กับทุกคนในโลกใบนี้บ่ว่าสิเป็นผู้บ่าวผู้สาวโรงงานค่ะพี่น้องนะคะหรือว่าสิเป็นอาชีพอื่นๆจังซี่นะคะรวมถึง รวมถึงตัวแอดมินนำค่ะพี่น้อง สำหรับแอดมินนี่บอกเลยนะคะว่า อ่าต้นทุนชีวิตนี่ค่ะก็บ่ได้แบบสวยหรูบ่ได้ร่ำรวยวันเถาะนะคะแต่ว่าที่ว่าได้มาได้มีการมาเฮ็ด YouTube ที่ว่าได้มีการมาถ่ายคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งอยู่ในตอนนี้ก็เพื่อว่านี่ล่ะต้องหาเงินส่งเจ้าของเรียนค่ะพี่น้องจ่ายค่าห้องจ่ายค่าเทอมจ่ายค่ากินของเจ้าของในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ตอนนี้ก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัย มหาสารคามค่ะพี่น้อง ต้องดิ้นรนส่งเจ้าของเรียนวันเถาะก็เลยต้องขยันเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิมีเงินวันเถาะต้นทุนชีวิตของแอดมินนี่เอิ้นว่าบ่ได้ร่ำรวยเด้อค่ะพี่น้องไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้แบบเลิศเลอ perfect นะคะแล้วการที่ว่าแอดมินสิมีทุกมื้อนี้ได้นี่บ่แม่นเพียงแค่ตัวเองเพียงแค่คนเดียว ก็เพราะมีคนรอบข้างที่ว่าคอยผลักดันคอยสนับสนุนแอดมินนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะคันบ่มีผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนสำหรับแอดมินแอดมินก็บ่มาฮอดซุมื้อนี้ดอกค่ะพี่น้องก็คือจั่งที่อ่าคำคำนี้ของย่าสุภาพนี่ล่ะที่เพิ่นบอกว่าอย่าหลงตัวเองเด้อผู้ใดก็ได้คันมื้อหนึ่งสมมุติเด้อค่ะพี่น้องสมมุติว่าแอดมินนี่ได้ดีวันเถาะก็อย่าสะลืมผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่ทางหลังผู้ที่คอยมา support เราอย่าสะแบบหลงระเริงจั่งซี้แหมนะคะนี่คือว่าคำคำนี้ของย่าสุภาพสามารถใช้ได้กับทุกคนสามารถใช้ได้กับอ่าหลายๆอาชีพวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่มาเบิ่งกันนะคะนี่พี่น้องนี่ผู้นี้บอกว่าเป็นกำลังใจให้ย่าสุภาพนะคะผู้นี้บอกว่าถูกต้องแม่นะคะเขากำลังหลงพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าผมก็เป็น เอฟ ซี ของย่าสุภาพขอให้ย่าสุภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงจงมีแต่ความสุขโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนขอให้งานเยอะๆนะครับคุณย่านะคะผู้นี้บอกว่ากำลังใจเด้อจ้านะคะแต่ละคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆผู้นี้บอกว่าแม่นค่ะคุณย่าอย่าสะหลงตัวเองอย่าลืมข้าวนิ่งไว้พันนะพี่น้องนี่ผู้นี้บอกว่าแม่นครับอย่าหลงตัวเองนะคะซึ่งสำหรับคำคำนี้ก็เฮ็ดให้แอดมินได้นึกถึงศิลปินหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้ค่ะพี่น้องเป็นเอิ้นว่าเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งพี่น้องเนาะที่ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วว่ากันว่าราวๆสองปีนี่แหละค่ะพี่น้องตอนนี้เอิ้นว่าดังกระแสนี่โด่งดังมากๆแล้ว น้องเว้าเสมอพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณบ่เคยลืมสำหรับคนที่คอย support คอยสนับสนุนน้องน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอบคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าวงนี่แหละค่ะพี่น้องที่ว่าคอยอ่า support นะคะแล้วก็ได้ให้โอกาสอุ๋งอิ๋งได้มาอยู่ในวงวงนี้ น้องก็บอกเสมอพี่น้องว่าหนูบ่เคยลืมพระคุณ แล้วเฮาก็ได้เห็นมาตลอด เนาะพี่น้องว่า เด็กน้อยคนนี้ไม่เคยลืมพระคุณจริงๆพ่ออุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบนี้ล่ะ เลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคน พร้อมที่จะทุ่มเงินให้เด็กน้อยผู้นี้ นะคะ เพราะคำว่าอุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณนี่แหละค่ะพี่น้องเฮาก็ได้เห็นอีหลีละว่าน้อง บ่ลืมพระคุณอีหลี แล้วในตอนที่น้องสิรับมาลัยจาก เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้องน้องก็ต้องมีการไหว้ก่อนไหว้ก่อนรับ แล้วพอรับแล้วก็ไหว้อีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิมีคนให้พอพันคนน้องก็เฮ็ดแบบนี้อยู่ตลอด บ่แม่นเพียงแค่การให้มาลัยการให้ทิปค่ะพี่น้อง เวลามี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกับน้องน้องก็ได้มีการยกมือไหว้เพิ่นก่อน โอ้โหก็ถือว่าน่ารักมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องแบบ เสมอต้นเสมอปลายอีหลีวันทองนะคะ วันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม คือว่าบ่เคยหลงระเริงค่ะพี่น้อง อย่างที่แม่หน่อยเพิ่นได้เคยได้มีการออกมาบอกก่อนหน้านี้พี่น้องว่า นี่แหละได้มีการสอนอุ๋งอิ๋งนะคะว่า อย่าหลงระเริงว่าเราคือหงส์ เราคืออีกานะคะ ยังไงก็คืออีกาอยู่วันยังค่ำ นี่คือคำสอนของทางด้านแม่หน่อย แล้วเฮาก็ได้เห็นตลอดเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งน้องบ่เคยเห็นโตแบบหวือหวาสำหรับอุ๋งอิ๋งเฮาก็เคยได้เห็นละตัวย่างซื้อเสื้อตามตลาดนัดสามโตร้อยค่ะพี่น้อง กินข้าวข้างทาง กินได้เบิดนะคะ กินมาม่ากิน ของปกติเลยทั่วไปบ่ต้องเป็นหวือหวาแบบพิซซ่า เค เอฟ ซี แบบนี้ไหมคะพี่น้องก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็อ่า คำนี้ของย่าสุภาพก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ